เดี๋ยวผมต้องเอา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองวันนี้ผมอยู่ที่คลองลานครับอยู่กับ คุณกิ๊กนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณกิ๊กที่ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรที่ไหนอย่างไรบอกท่านผู้ชมหน่อย
บ้านสวนส้มสวนส้มมันเป็นตำบลคลองลานพัฒนา
ครับ
ทีนี้เราก็ทำสวนผลไม้รวมอะทำทุกอย่าง
อืม
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำสวนผลไม้รวมมีลำไยมี เงาะมีทุเรียนครับ
แล้วตรงนี้ คือ ยังทำงาน อยู่หรือเปล่าหรือว่า
เขายังทำงานบริษัทน้ำตาลอยู่โรงงานน้ำตาล
ทำที่ไหน
ของมิตรเกษตรอุทัยครับ
แต่ งานก็ส่วนงานส่วนเวลาว่างก็บริหารจัดการสวน
มีเวลาว่าง ครับ ครับ
บ้านตัวเอง
ครับ
อันนี้เราตั้งอยู่บนเนื้อที่ที่มัน มันเขาเรียกว่าอะไรป่าอะไรตรงนี้ป่าอะไร
ป่ามันเป็นระหว่างน้ำตกคลองลานคลองน้ำไหลครับ
อ๋อระหว่างน้ำตกคลองลานกับคลองน้ำไหล
อยู่ระหว่างกลางเลย
ครับ ที่อยู่ตรงนี้พื้นที่เท่าไหร่
ตรงนี้ประมาณสามสิบไร่ที่มีอยู่เนี่ยแต่เราก็ปลูกทุกอย่าง
แล้วคุณใช้ชีวิตแบบพอเพียงไหม
พอเพียงเราก็ไม่ คือไม่ได้ ไม่ได้แทบจะไม่ซื้อของกินละของพืชผลอะไรแล้วปลูกเอง
อืม อืม
ยาเราก็ไม่ค่อยใช้ไก่เนี่ยเป็ดไก่เราก็เลี้ยงเอง
อืม แล้วก็ บริหารจัดการชีวิต ทำเกษตรแบบผสมผสาน
ผสมผสาน
ก็ปลูก
เพื่อนฝูงมาก็ต้อนรับ เราก็กินกันแบบธรรมดาแหละมีมะละกอมีกล้วยมีอะไรใครไปใครมาเราก็แจกบ้าง
ครับ อืม แล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็ถ้ามีวันว่าง
ก็
ก็จะให้อาหารไก่แบบนี้
ครับ
หรือว่างไม่ว่างก็ทำงานแบบนี้อยู่แล้ว
เช้าตอนตอนหลักตื่น ตีห้า
อืม
มาให้เขาหมดแล้วแล้วเราก็ไปทำงาน
ครับในนี้เราเลี้ยงอะไรไว้บ้าง
มีไก่มีเป็ดเทศมีไก่ไข่ มีห่าน
ครับ
มีเต่าแบบ <laughs> เต่าหับอยู่ตัว
อืม
มันมาเป็นเพื่อน
อืม แล้วเลี้ยงแบบนี้ มานานยัง
ก็จะสองสามปีแล้วครับ
ครับ
ก็พออยู่พอกินตอนนี้เพื่อนมาบอกอ่าอยากทำอยากกินอะไรก็
อืม
เราก็ต้องฆ่าเขาก็บอกเราเลี้ยงเพื่อฆ่านะไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเป็นเศรษฐกิจ
เลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร
เลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร
ใช่ไหม
ครับ
แล้วในสวนนี้เราปลูก
ก็ลำไยออกผลแล้วลำไยปีกายก็ได้หลายตังค์อยู่ปีนี้ก็ดูแลดีอยู่
อืม
ปีก่อนทิ้งเขาไว้ไม่ได้ดูแลเขาหลายปีแล้วเพิ่งมาดูแลปีกาย
อืม แล้วนอกจากลำไยก็ปลูกพวก
มี มีทุเรียนทุเรียนประมาณ สองร้อยกว่าต้น กระท่อมสองร้อยกว่าต้นมีกล้วย กล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมทองกล้วย กล้วยนาค
แล้วใช้ชีวิตยังไงเพราะว่าคุณทำหลายอย่างนะแล้วก็มีจ้างลูกน้องไหมหรือหรือ
ก็มีบ้างมีถ้าวันไหนเราไม่ทันเราก็จ้างเขามาบ้าง
อืม อืม
เอาลูกหลานเรานี่แหละพ่อแม่บ้างอะไรบ้างมาช่วยกันใครว่างก็มาช่วยเหมือน
อืม
เหมือนอยู่กันในแบบพ่อบอกเออวันนี้พ่อไปช่วยทำงานเราก็ให้เงินเขา
อืม
แม่มาช่วยทำงานลูกมาช่วยทำงานเราก็ให้เงินเขาไปเพื่อ
อืม
คืออยู่กันแบบง่ายๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้ว่าจ้างกัน
อืม
ข้าวปลาอาหารก็ทำกินกัน
ครับ
มีปลาปลาก็มี
มีบ่อปลา
มีบ่อเลี้ยงปลาธรรมชาติ
อืม
ก็คือว่าเตรียมแบบ อยู่แบบพอเพียงอ้อยอ้อยคั้นน้ำก็มีอะไรมีแบบ พยายามทำให้มันครบส่วนเนาะ
ครับ
แล้วก็ธรรมชาติช่วยบ้างมะละกอที่เกิดจากธรรมชาติรุ่นแรกที่เรากินอร่อย
เนี่ยเหรอ
อันนี้ปลูกยูคาปลูก อันนี้ปลูกครับ อันนี้จะมีกล้วยหอมทองกล้วยเล็บมือนางได้กินแล้ว
อืม
ปีก็กว่าเริ่มได้กินครับ แต่เราลงทุนแหล่งน้ำเยอะเราหมดกันแหล่งน้ำไปหลายตังค์ เกือบสามแสนเพราะเรา ดูแลตรงเนี้ยแต่เราไม่เสียเงินเลยนะ
นี่เป็นการพัฒนาชีวิตจริงๆนะ
ใช่
อืม
เพราะเรา ต่อไปนะแสงมาแสงอาทิตย์เกิดน้ำมา พอแสงอาทิตย์ดับน้ำก็หยุด เราใช้ไปเลยไม่ต้องกลัวค่าไฟอะไรแล้ว
แทงน้ำเนี่ยนะ
ครับเปิดปึ้งออกเช้านี้นี่มันเต็มหมดเลยถ้าไม่ ถ้าไม่เต็มผมจะเปิดดู
มีขาดน้ำบ้างไหม
ไม่มีเพราะเจาะไปแปดสิบเมตร
อืม
แต่เจาะแพงอะมันก็แพงหน่อยแต่เราว่า คือตอนนี้ถ้าอีกสักสามสี่ปีผลผลิตพวกนี้จะตอบแทนเรามา
อืม
เราก็พอแล้วเราก็ไม่ได้อยู่แบบ ไม่ได้หวังเลยแต่เพื่อนฝูงมาเดี๋ยวจะทำบ้านเล็กบ้านน้อย <laughs> พักผ่อนกันเล่นกัน อยู่กันแบบพอเพียงว่ากันเถอะ
เออ
มีอะไรกินก็กินกันไม่ใช่ว่าเราต้องไปสรรหาราคาแพงๆมากินกัน อยากกินไก่เดี๋ยวจะทำตอนแต่น้ำให้กิน
เนี่ยอยากกินไก่ก็ทำไก่ อยากกินเป็ดก็กินเป็ด
ห่านก็มีแต่ห่านอย่างนั้น
ไหนห่านอยู่ไหน
โน่นตัวใหญ่ๆห่านมีสามตัวเลย
อ่าโน่นโน่นโน่น ห่านอยู่นี่
เขามีสาวสองสาวตัวผู้ตัว
อืม อืม
เขาก็อยู่กันเลยนะเขาก็อยู่กันเลยไม่เห็นเขารบกวนกันเลย
เขามีผู้ชายอยู่คนเดียวตัวเดียวแล้วผู้หญิงสองคนเขาทะเลาะกันบ้างไหมน่ะ
ไม่มีห่านห่านก็ห่านแต่เป็ดเทศก็ตัวผู้ตัวเดียวเลย
เหรอ
แต่สาวๆเยอะ เป็ดเทศสาวๆเยอะนู่นลูกมันออกอะพี่ ออกสีสวยมากอะ
เป็นอันนี้เป็นพันธุ์อะไร
บาบารี่บาบารี่
โอ้เป็ดบาบารี่เป็ดขาว
อืมบาบารี่แถวเขาเลี้ยงขายเนื้อกันเลย
ครับอันนี้ขายเนื้อ อย่าไปใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะ
อันนั้นไก่อันนั้นอันนั้นไก่นักเลง
โอ้ไก่นเรศวร
ไก่ชนไก่ตี ของพี่ตีเขาพี่ตีให้มา
ไก่นเรศวรตัวนี้ อันนี้มีไข่หรือยังเนี่ย
มันไข่ผมไม่มีปล่อยไป
เอาใครนอนอยู่ในนี้
มันมันมันเสียชีวิต
อ๋อมันเสียชีวิตอ๋อต้องฌาปนกิจเลย
ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ
อืม
ไม่รู้เป็นไรเนี่ย
แล้วตื่นเช้าขึ้นมานี่คุณ
ก็มาให้อาหารเช้า
ไม่อาหารอย่างไม่ให้อาหารอย่างนี้ทุกวันสบายสบาย
เช้ามืด
แล้วไปทำงานกี่โมงอ่ะ
ผมตอนนี้ทำงานบริษัทเนี่ยผมมีเป้าหมายเป้าหมายเขาให้ผมแค่แสนตันแสนตันเนี่ยทุกปีผมทำแสนกว่า ตอนนี้ผมก็ลูกค้าผมมัน
ไอ้ที่เกินแสนตันไปเอาไปเอาไปที่ไหนทีนี้
ก็หลงนั่นแหละ ทีนี้เราเป้าหมายเรามีแล้วก็ ความไว้เนื้อเชื่อใจชาวไร่อ่ะเขามีกับผมอยู่แล้วไง
อืม ยัง ยังทำอ้อย แสนตันนี่หมายความว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ผมไปซื้อ
ไปรับซื้ออ้อย
คือชาวไร่คนไหนที่เขาไม่ไม่มีเกี้ยวไม่มีติดหนี้คนไหนอ่ะ
อืม
ผมก็เอาเงินก็ให้ราคาสูงหน่อยเพราะมันไปไกล
ตกตันเท่าไหร่ช่วงตันเท่าไหร่
ช่วยค่าน้ำมัน ก็ตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อย
อืม
ตั้งแต่ความใกล้ความไกลดูแลกัน
คือส่วนต่างให้เขาตันละสองร้อยสามร้อย
ครับช่วยค่าน้ำมัน
ช่วยค่าน้ำมันเขาปกติราคาอ้อยช่วงนี้อยู่อยู่ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ปีนี้น่าจะพันเศษๆนะครับปีกายก็พันกว่าๆก็ถือว่าดีอยู่
อันนี้ราคาแบบนี้เนี่ยชาวอ้อยอยู่ได้ยัง
ถือว่าดีแต่ทีเนี้ยพวกปุ๋ยพวกยาแพงจัดน้ำมันแพงต้นทุนมัน ต้นทุนมันตามตัวไปเลย
มันตามมาจากน้ำมัน
อืมใช่เพราะถ้า ถ้าราคาพันกว่าบาทถ้าปุ๋ยยาไม่แพงนะชาวไร่
อืม
ชาวไร่ผมขี่รถเบนซ์ทุกคนแหละ
อืม มันมีมันไปติดปัญหาที่น้ำมันขึ้นปุ๋ยยามันแพง
ปุ๋ยยาแพง
ปุ๋ยส่วนใหญ่เขาใช้ปุ๋ยอะไรอ่ะ
ปุ๋ยปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
ครับ
แล้วปุ๋ยพวกปุ๋ยจจุลินทรีย์หรืออะไรพวกนี้ช่วยไม่ได้เหรอ
มัน มันอาจจะถ้าเป็นที่ของตัวเองเนี่ยเขาอาจจะใช้
อืม
แต่ถ้าเป็นที่เช่าเป็นที่อะไรเนี่ยเขาเขาจะไม่ค่อยใช้
ครับ เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าพวกนี้มันมันแค่ปรับปรุงโครงสร้างดินแล้วก็ ทำให้ดินดีขึ้นเยอะ
อืมอืม
ทีนี้ระยะเช่าแค่สามปีสี่ปีเนี่ยเขาไม่คุ้มเขาก็ใช้วิทยาศาสตร์กระแทกอย่างเดียวใช้อย่างเดียว
เพราะ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่กว่าจะดินดีขึ้นมาปรับปรุงขึ้นมามันใช้เวลานานไหมปีสองปี
ปีสองปี ครับมันไม่มันไม่ตอบแทนในปีปีแรกๆอ่ะไม่ค่อยตอบแทน
พอปี
มันจะไปตอบแทนปีสองปีสาม
ทีพอพอถึงปีสองปีสามเกษตรกรกำลังได้ดีก็ที่ก็ไม่ได้เช่าแล้ว
หมด ครับ
เจ้าของที่ก็ได้
ก็ในแนวนั้นแหละแต่ที่จริงอ่ะมันก็เหมือนเรา เอาทรัพย์ ไปช่วยเขาอะ
ทรัพย์ของเราไปละไปช่วยเขา
แต่ถามว่าดีไหมดี
อืม
ดินมันจะดีอย่างเงี้ยผมก็พยายามจะใส่ขี้วัวขี้ควายใส่ปลูกมะละกอผม
อืม
พยายามผมไม่ฉีดยานะพี่
อืม
ผมไม่ใช้ยานะแฟนผมจะใช้ยาบอกไม่ใช้ใช้ตัดหญ้าดีกว่า
อืม
คือหญ้าเนี่ยพอเราตัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยละ
อืม
ถ้าเราฉีดยามันจะเสีย พวกไส้เดือนพวกคางคกพวกกบเขียดเต็มหมดเลยแถวนี้
ถ้าฉีดไปก็ตายหมด
ตายหมด
อืม
ผมไม่ฉีดเลยนะไปเถอะดู ยาไอ้ฆ่าแมลงมันก็ไม่มีผมก็ใช้ไอ้ตัวล่อ
อืม
เอาไปเก็บตรงนู้นเลย
อืม
ล่อแมลงไอ้พวกที่เป็นศัตรูเราอะล่อไปใส่โน่นนั่นน่ะ
ใช้ใช้อะไรเป็นตัวล่อ
แสงนี่นีออนไอ้แสง
ใช้แสงนีออน
ครับไอ้แสง
โดยที่ใช้จากแสงพลังงานอาทิตย์
อันนี้อันนี้ไฟฟ้า
อืม
แต่มันก็ ล่อไปนะกลางคืนนี่ ตกมาตายหมดแมลงอะ <laughs> ไอ้พวกเพี้ยพวกอะไร
มันก็ไม่มันก็ไม่มายุ่งกับพืชของเรา
ใช่มันช่วยได้เยอะ
อันนี้คิดคิดเองหรือยังไง
มันเคยเราผมก็เลี้ยงเกษตรมา บางครั้งผมบอกกับชาวนาว่าอย่าไปฉีดยาเลย ตอนเย็นๆน่ะเอา เอายางรถเก่าๆไปเผา
อืม
แมลงมันจะมา
อืม
แล้วมันจะมาตายเลย
ยางรถเก่า
ครับไปเผาตามหัวไร่ไปนาที่ว่าที่ว่าแมลงมันเกิดนะ
แมลงตายนั่งยางเหรอ
มันมาดิตอนกลางคืนอ่ะ
อืม อืม
พอกลางคืนมันมืดอ่ะแล้วแสงที่มัน <laughs> ไอ้พวกนี้ตายเพราะแสงไงแมลงเนี่ย
โอ้หิวแสง
เราก่อไฟไว้แล้วมันมาเลยโอ้โห ผมเคยไป ที่ว่าเคยเคยแนะนำเขาบอกว่าเฮ้ย เพี้ยลงเพี้ยลงมันฉีดยาบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องฉีดแล้วมึงเอามึงจุดเอายางหัวไร่ท้ายนา
อืม
จุดแล้ว หัวจุดท้ายจุดแล้วเดี๋ยวเหอะ สักสองสามวันกันยางเส้นละร้อยกว่าบาทจะไปฉีดยาให้มันเสีย
อืม
เสียสภาพทำไม
อะไรยางรถยนต์หรือยาง
ยางปิกอัพยางเก่าๆนะครับ
อืมพอนี้วิธีแก้เหรอ
ผมผมเคยพาคนทำอยู่แต่ก็มันได้ผล
และได้ดีด้วยได้ผลด้วย
ได้ดีด้วย
อืม
มันจะมาลุมนะมันจะมาลุม ตายเป็นกองแล้วจะบอกให้
ไอตัวแมงนี่นะ
แมลงพวกเพี้ยดูดเพี้ยกัดเพี้ยอะไรเนี่ย
อืม
ผมบอกอ่ะผมบอกกับแฟนพยายามบอกอ่ะผมทำไมผมติดโซลาร์เซลล์ไว้ตลอด
อืม
ทางเลย เพราะถ้าไฟมีไฟปุ๊บแมลงมันจะมาไง
อืม
มันก็จะมาตกตายอยู่แถวกกเสาไฟแล้ว
อืม นี่คือวิธีการป้องกันและแก้ไขไว้ก่อน
ใช่ มัน คือพวกนี้มันก็มามาตามแสงอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราก็ยาที่ใช้น้อยมากสำหรับคนโน้นฉีดยาคนนี้ฉีดยาผมบอกผมไม่ค่อยได้ฉีด
อืม
ผมแค่ให้น้ำให้อะไรเขาแค่นั้นแหละ
ก็อยู่เลย แล้วปุ๋ยใช้ปุ๋ยก็จากธรรมชาติ
ปุ๋ยตอนนี้ผมก็ใช้ปุ๋ยของอามิอามิของวิทยาศาสตร์ไอของไอ้ ไอ้นี่แหละแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่จากฟาร์มเหมือนกันแล้วก็ขี้วัวบ้าง
อืม อืม ครับ
แต่ก็ผสมปุ๋ยวิทยาศาสตร์บ้าง
อืม
เพราะไม่งั้นมันมัน มัน ความ ความสมบูรณ์ไม่พอ
อืม
มันช้า
ครับ
เพราะว่าเราถ้าเราใส่ถ้าปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยขี้วัวขี้ควายแล้ว มันยังไม่ให้ผลปีนี้ไง
อืม
แล้วเราต้องเอาวิทยาศาสตร์เข้าช่วยหน่อย
รอไว้ก่อน
รอไว้
อืม
ทีนี้ก็ปรับโครงสร้างมันเริ่มดีขึ้นแล้วปีปีสองก็เริ่มดีแล้วครับพี่
พอมันเริ่มดีเราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเลยทีนี้
ใช่แล้วยาผมไม่ฉีดเลยนะ
อืม อืม
ผมไม่ <laughs> ไม่ให้หญ้าเห็นสีเหลืองเลยแถวนี้ผมบอกเลยบอกกับแฟนบอกกับพ่อบอกกับแม่ว่า
อืม
ไม่ต้องฉีดแล้ว ตัดไปบ้างอะไรบ้าง
อืม เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ครับแล้ว สัตว์ทุกอย่างอยู่กับเรา
อืม
สัตว์ทุกชนิดอยู่กับเราหมดอะคางคกคางคกตัวอะไรเยอะ
อืม ตัว
แล้วเราเราแล้วเราเป็นคนกินกินผักอะเอา
อืม
พวกไอ้ อะไรวะ มะไห่มะละขี้นกอะไรเงี้ย
อืม
เราเก็บกินดิบเลยเลย
อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้ยาเลย
อืม มันก็
อยู่แบบ
อยู่แบบธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติ
อืม
อยากกิน แกงมะละขี้นกเราก็มาเก็บแถวเนี้ยไร่ๆแล้วเนี่ย
อืม
ไปแกงใส่ปลาดุกเราก็
อืม
ไม่เห็นต้องไปซื้อผักซื้ออะไร
อาหารก็มี
อาหารก็มีปกติเราก็ เสริมหน่อย
นี่พวก
เสริมพวกนี้ไปหน่อย
เสริมพวกอัตราแลกเนื้อหน่อยเนาะ พวก
หมูก็มีนะหมูป่าผมก็มีนะ
อืม อยากอยากกินหมูก็เลี้ยงหมูไว้
เลี้ยงไว้แล้วนะตอนนี้มันเหลืออยู่ตัวเดียว
อยากกินไก่ก็เลี้ยงไก่อยากกินเป็ดก็เลี้ยงเป็ดอยากกินห่านก็เลี้ยงห่าน
เขาก็อยู่กันเลย
อืม
ทำให้เขาอยู่เขาก็ไม่เห็นรบกวนเราเลย เช้าก็มาให้เขา เขาคิดอิ่มก็ไม่ไม่เห็นเรียกร้อง
อืมอ๋อเขาพูดไม่เป็นนี่
เขาไม่เรียกร้องอะไรนะเพราะอิ่มเขาก็
<laughs> แล้ว
นอนหลับพักผ่อน
เขาเคยโวยวายไหม
ไม่
นะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายตำบักหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์นะครับช่วงนี้เราจะให้ท่านผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามชีวิตของ ผู้ชายคนนี้ที่เรียกตัวเองว่าอยู่แบบธรรมชาติพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายตำบักหุ่งเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์นะครับผมอยู่กับผู้ชายที่ใช้ชื่อว่าอยู่แบบธรรมชาติจริงๆครับ ผู้ชายที่สมถะนะฮะนี่เป็นเกษตรที่พัฒนาตัวเองจริงๆนะครับ คุณกิ๊ก
ครับ
เอาบอกท่านผู้ชมหน่อยชื่อเสียงเรียงนามอะไรแล้วท่านผู้ชมจะได้รู้จากชื่อหน่อยเนี่ย
ชื่อวีระโพธิ์ศรีครับ
วีระ
โพธิ์ศรี
โพสี
ครับผม
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ถ้าถ้าใครจะมาเยี่ยมชมจะมาคุยเรื่องอ้อยเรื่องอะไรกับคุณนี่ก็ได้ใช่ไหม
ได้อ้อยก็ได้
เบอร์โทรศัพท์อะไร
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สาม
เบอร์โทรศัพท์ของคุณกิ๊กนะ
ครับผมโทรได้ตลอด
ครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นเกษตรที่อยู่แบบธรรมชาติ
<laughs> ใช่ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อืมพาท่านผู้ชมเดินดูสวนหน่อยนิดแป๊บนึงได้ไหม
ได้ได้ครับ
อ่ะพาพาหน่อยตรงนี้เราได้รู้แล้วได้รู้ว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหนและคุณทำตัวแบบไหนยังไงทั้งที่รับราชการเออทั้งที่ทำงานเป็นลูกจ้างบริษัทอยู่แต่ว่ายังสามารถเป็นเกษตรที่ดูแล
อ่า บริษัท มีเวลา
ส่วนรวมหลายๆคนที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยดูผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วกันนะอันนี้ถืออะไรจะไปไหน
น้ำให้ไก่ให้เป็ด
ตอนนี้จะเอาให้ไก่เหรอ
ให้เป็ดน้อยยังไม่อยากให้เขาเดินออกมา
ไหนอ่ะ ตื่นตื่นเช้ามาก็ทำแบบนี้ทุกวัน
ใช่เช้ามืดเกินเนี่ยก็มีความสุขเขาเขาก็มีความสุขเขานะ มันน่ารักเลย
อืม โอ้มันน่ารัก
แล้วมันชอบมาอยู่ด้วยกันไอ้พวกนี้มันตอนแรกจับไปไว้กับแม่ไอ้พวกดำๆนะ
ครับ อืม
แต่เขาก็แอบมาอยู่กับเขากับพวกนี้ไอ้โน่นไอ้ตัวใหญ่กับเข้ามาไงไม่รู้
เขามีเพื่อนเขามีเพื่อนเขามีเพื่อน
เออแปลกนะ
เพื่อนนี่มากินน้ำแล้วมากินน้ำเลยเห็นไหม
เออ
มันน่ารักจริงๆเคยเอาขึ้นไปนอนด้วยไหม
เคยเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงอยู่กับกระต่ายนะแต่กระต่ายมันมันมันซน มันซนแล้วก็มันโดดหมาหมากัดตาย
ก็ตาย
เดี๋ยวไปดูปลาดิไปดูปลาแบบ
ความสน ไปเดินไปดูไปดูสวนหน่อย
ปลา
ปลาก็เลี้ยงไว้
ปลาก็ธรรมชาติเริ่มมีเพราะปีเพิ่งเพิ่งทำได้ปีกว่าแล้ว
อันนี้แทงน้ำนี่กี่กี่หมื่นลิตรอะเนี่ย
อันนี้น่าจะแปดเจ็ดวงวงละสองพัน ก็น่าจะหมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่หมื่นสี่พันลิตร
หมื่นสี่พันลิตร
พระอาทิตย์ขึ้นน้ำเต็ม
ไม่รู้ว่าขึ้นมาอะไรน้ำออกมานั้น
อ่าไม่มีไม่มีขาดน้ำ
ไม่ได้เสียไฟแล้ว
อืม
ไม่ไม่เสียอะไรก็ใครแล้ว นะพระอาทิตย์ขึ้นมา แล้วถามคำว่า หน้าฝนเราต้องใช้น้ำไหมเขาบอกเอ้ยเอ้ยแสงอาทิตย์
อืม
แล้วหน้าฝนมันไม่แดดไม่มีถามตามถามจริงว่าหน้าฝนใช้น้ำไหมล่ะ
ใช้ที่
ก็ฝนตกอยู่แล้วอะ
ก็น้ำมันธรรมชาติอยู่แล้วไง
แล้ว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 ไปเกี่ยวอะไรกับแสงอาทิตย์เหรอไม่เราไม่ต้องใช้อยู่แล้วเนาะ
เอ อไม่จำเป็นใช่ไหม
แต่ตอนเนี้ยพอนั่นปุ๊บเรานั่นเลย
อืม
เนี่ยปลาแบบธรรมชาติ
ไหนบ่อปลาคุณอะ นี่เหรอบ่อปลาคุณ
ครับ เยอะมาก
โอ้ของคุณนี่มันธรรมชาติมากจริงๆนะเนี่ยนะ
ถึงก็ปล่อยมันแบบ เลี้ยงบ้างเอามะละกอให้เขากินบ้างอะไรบ้าง
โอ้ปลากินตำบักหุง กินมะละกอ
มะละกอสุกบ้างกล้วยบ้างกล้วย เยอะนะปลาผมเยอะนะ
ดูดิตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่นู่น อันนี้คุณจะทำอะไร
ผมไม่ได้เอาอาหารมาถ้าเอาอาหารมาจะเห็น
ยกดูปลาเอาท่านผู้ชมครับดูปลาดูปลา
ไม่ได้มันไม่มีเพราะมันไม่ได้นั่นมัน ถ้าอยากกินปลาหมอก็แป๊บเดียว
ที่นี่ปลาหมอเยอะคุณปล่อยปลาหมอ
ปลาหมอปลานิลปลายี่สกปลา
ไอ้น้ำตรงนี้ บ่อน้ำตรงนี้ที่คุณทำเอาไว้น้ำมันลงมาจากทางไหนเนี่ย
น้ำมาจากธรรมชาติ
มาจากภูเขาลูกนี้เหรอ
ครับแล้วถ้ามันแห้งก็ผมก็เอาแสงโซลาร์เซลล์ซัดมา
อืมดึงดึงมาใส่บ่อ
ใส่เลย
โอ้โหตุบตับตุบตับอยู่เลยดูดิท่านผู้ชมอืม
เนี่ยปลา ปลาเยอะ ปลาหมอนี่เป็นโอ้เยอะเลยละ
นู่นนะตุบตับตุบตับ
ปลานิลปลายี่สกปลาอะไรหลายอยู่
และหนุ่มคุณทำอะไรไว้นะเป็นกระชังไว้นะ
แต่ ตอนแรกว่าจะลองเอาหอยขมมาปล่อย แต่ยังไม่มีเวลา
เดินไปดูดิ เดินไปดูหน่อย
เห็นเขาเลี้ยงหอยขมก็ลองจะลองมาปล่อยดูไงครับ
อืม โอ้มีกบกระโดดตัดหน้า
ธรรมชาติของมัน
คุณทำอะไรครับ
โอ้มีหัวอาหารนี่หว่า
อันนี้อะไรคุณกิ๊ก ทำอะไร
หัวอาหาร
หัวอาหารปลาเหรอ
หัวอาหารปลาผมก็เลี้ยงสองวันทีเลี้ยง
อืม
ดูนะดูนะพี่พี่เอกดูนะ นู่น
อุ้ยตุบตับตุบตับเลย
นู่นปลาดุงปลาดุกเต็มหมดเลย
โอ้นะ ปลาหมอเลยนะขาวๆอ่ะ
ปลาหมอครับปลาหมอเยอะไม่รู้มาจากไหน
ปลาดุกด้วยเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้มาจากไหนปลาหมอมาจากไหนไม่รู้เต็มหมด
อืม
แล้วมันกินอาหารเก่งมาก ถ้าอยากกินปลามาตกเบ็ดแป๊บเดียว
อืม
ทอด อร่อยปลาธรรมชาตินะผมไม่ได้เลี้ยงแบบ คือไม่ มันธรรมชาติจริงนะพี่เอก
ครับ มันเป็นธรรมชาติของมัน นะ
มันก็อยู่ของมันแหละมันก็ มันก็ไม่เห็นเรียกร้องหิวข้าวอยู่อะไรเราก็มาให้วันสองวันวันดูปลาดุกดูปลาดุก
ถ้ามันพูดเป็นนี่คุณคงโด่งหูหน้าดูเลยนะ
ดูปลาดุกดูปลาดุก
เนี่ย โอ้โหเนี่ย
กำลังน่ากินเลยเหลืองเนื้อเหลืองเลย
เนื้อเหลืองนี่มันเป็นดีซ่านป่ะ
มันมันอยู่แบบธรรมชาติมันจะไม่ไม่สีดำ
แต่
มันถ้าที่เขาเลี้ยงที่ว่าเขาเลี้ยงอาหารแล้วน้ำมันดำไงครับพี่
อืมแบบ
อันนี้มันอยู่ธรรมชาติมันก็สีมันจะเป็นแบบออกเหลืองๆอะ
แบบธรรมชาติ
ครับ
ไอ้ที่ดำๆน่ะมันจะขาว
ใช่มันน้ำมันดำอะ
แต่อันนี้ไม่ขาว อืม
อันนี้มันอยู่แบบธรรมชาติก็ดูมันด้วยนะ
ครับ
มีหญ้ามีต้นไม้มีอะไร
โอ้มันได้ได้ธรรมชาติจริงๆนะ ดูดิมันตุบตับตุบตับผมไม่รู้จะ แผนกล้องไปให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวไหนบ้างมันเยอะลานตาไปหมดเลย
ปลานิลปลานิลตัวเยอะใหญ่ปลานิลตัวละโลละตัวละโลเกือบโลละ
ครับ อืม
เลี้ยงประมาณสักหกเจ็ดเดือน
นี่เวลาเพื่อนฝูงมาหรือว่าคนมาช่วยกันก็อันนี้แหละนะฮะ
อยากกินอะไรก็เอา
นี่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยนะ
กับมาบอกเขาก็พกอะไรมาผมก็มีเนี่ยอยากกินอะไรไก่มีเป็ดมี
อืม อืม
ปลามี
ครับ อืมอืมอืม
เดี๋ยวอีกหน่อยมีหมูป่าอีก
โอ้โห ครับ
ถ้ามีหมูป่าเนี่ยหมูป่าผมกำลังเริ่มเลี้ยงไง
ครับ
เลี้ยงง่ายพวกนี้แค่หยวกกล้วยพวกอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
พวกหยวกกล้วยพวกผักบุ้งอะไรเงี้ย
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ ไม่เห็นมันต้อง มากมาย
ครับ
ไม่ใช่เขาร้องโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวเขาไม่ร้องนะ
อืม เขาร้องไม่เป็นแต่ถ้าร้องคุณหนวกหูมากเลยนะ
<laughs> มันเยอะมาก
เออ
แล้วถ้าเขาเลี้ยงเขาเนี่ยโอ้โหเนี่ย เนี่ยไปไปดูสวนก็มีสวนเนี่ย ปลูกกัน
ข้างบนปลูกอะไรอ่ะ
ก็มี เงาะ อ้อยคั้นน้ำ
อืม
น้อยหน่าพันธุ์อะไรไอ้โคราชแหละ
เขียวเกษตรสอง
เอมันเขาเรียกอะไรว่าไอ้อะไรแถว
ไฟไฟเขียวเกษตรสอง
เขาเรียกพันธุ์อะไรวะ
เนี่ยท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผู้ชายที่เรียกตัวเองว่าอยู่กับธรรมชาตินะครับคุณกิ๊ก และเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองจริงๆนะผมอยากให้เห็นแบบนี้จริงๆเพราะว่า มันเป็นการพัฒนาชีวิตที่ได้ดีที่สุดนะครับหลายๆคนที่บอกว่า ไม่มีเวลาติดงาน
รายจ่ายถ้าไม่มีอะ
ต้อง เวลาทำงาน แต่นี่คุณกิ๊กอยู่แบบสบายๆเมื่อกี้บอกรายจ่ายไม่มีอ่ะเนี่ย
รายจ่ายถ้าไม่มีเราก็กินแค่พวกใช้จ่ายพวกของที่จำเป็นก็พวกน้ำมันบ้างอะไรบ้าง
อืม แต่ที่เราผลิตเองไม่ได้
เครื่องปรุงรสเครื่องปรุงเครื่องอะไรเงี้ย
ที่เราผลิตเองไม่ได้
ใช่ เนี่ยสีสันเรามีหมด กล้วยกล้วยนาค
อันนี้คือกล้วยนาค
กล้วยนาคข้าวเนี่ยข้าว
แล้ว
ข้าวข้าวกำข้าวเหนียวกำ
ไหนดูดิก่อนดูดูกล้วยนาคก่อนครับท่านผู้ชมครับ
นี่นี่กล้วย
นี่กล้วยนาค
หาดูยาก สีมันสวยมาก
โอ้ กล้วยนาคครับเนี่ย อันนี้ ใกล้จะได้บวชแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้จะเป็นพระแล้ว
เอ้ยใกล้จะได้บวชแล้วเว้ยกล้วยนาคไป
อันนี้คือข้าวกำข้าวเหนียวกำ
ไหน
เนี่ย ข้าวเหนียวกำที่เขาไปหุงกินมันเป็นข้าว
ดำดำเข้ากำ
ครับ ข้าวกำ แม่แม่เขามาปลูกไว้แม่ขยัน
แสดงว่าคุณอยากกินอะไรคุณปลูกไว้หมดเลยเนี่ย
แม่เขาอยากทำก็ทำให้แกไงคนแก่นะ
นี่กำลังออกสีดำๆหน่อย
เอาใจคนแก่แกทำให้แม่หน่อยแม่อยากปลูกอ่ะปลูกก็ปลูกให้นะ
อืม
นี่ อะไรอะเมจิก
เมจิกนี่เป็น เป็นเผือกเลยหรือเป็นอะไรหรือเป็นบอล
เป็นฟอนสี
บอลสีเมจิก เมจิกนี่จริงมันพวกเล่นมายากลนะ
วัด เหรอ
อ่าเมจิกเนี่ยเอาแล้วข้างหน้าข้างข้างหน้าคุณที่ตรงนู้นน่ะเลยเลยข้าวกำคุณไปนี่คุณจะทำอะไรอ่ะเป็นเวิร์กอยู่น่ะ
นี่ดูดิพี่ ผมจะปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับปลูกไว้ สักห้าหกไร่
อืม
ไว้มีรายได้ประจำเดือนประจำอะไรบ้างมัน
อืม
มันมีรายได้อาทิตย์ละครั้งครับพวกเนี้ย
ครับ
คือเราก็เรากินกันเดือนแต่พวกนี้มันจะช่วยพยุงค่าอาหารค่าอะไรไง
อืม อืม
เพื่อนฝูงมาก็ แจกไปได้หมดอะผมแจกเรื่อยนะมะละกอผมเยอะ
อืม
เนี่ยไม่กี่วันได้เห็นมะละกอเนี่ยพวกกล้วยพวกอะไร ธรรมชาตินะครับเกิดจากธรรมชาตินะ
คุณนี่เป็นคนที่ธรรมชาติจริงๆ เสี่ยกิ๊กบอกท่านผู้ชมหน่อยอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองนะครับ
ครับ ครับผม
หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมนะฮะแต่ก่อนอื่นผมเจ้าชายตำบลหงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยนนท์ต้องขอขอบคุณคุณกิ๊กแทนท่านผู้ชมทางบ้านที่ให้ความรู้ตรงนี้ด้วยคุณกิ๊กบอกท่านผู้ชมหน่อยชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ครับผม ชื่อวีระโพธิ์ศรีนามสกุลโพธิ์ศรีครับ
ครับอยู่ที่
ตำบลคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
เบอร์โทรศัพท์คุณ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง สาม
อ่ะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณนะครับคุณกิ๊กครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ